สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะไปวัดนะคะ ทุกคนวันนี้มันวันนี้เป็นวันเกิดของวัดนะคะ ที่กบเคยพาทุกคนไป ไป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 ซื้ออาหารที่วัดนะคะ ทุกคนไปซื้อต้นไม้ที่วัดนะ ทุกคนจ๋า ก็ครบรอบวันเกิดของวัดทุกคนก็มี ก็มีเอ่อ ก็มีการ ขายอาหารเหมือนเดิมนะทุกคนการขายอาหารก็สมมติว่าเราอย่างที่บอกนะทุกคน การการที่เราซื้ออาหารก็เหมือนกับเราได้ทำบุญนะทุกคนเหมือนกับเราก็ทำบุญไปด้วยนะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนเราก็ไป อ่าไปวัดกันดีกว่านะ โอเคกบก็ขอบคุณมากๆนะทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้กบเรื่องของพ่อนะทุกคนกบก็ขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจกับอ่า กำลังใจ ทุกคนนะคะ ก็อย่างที่บอกกบก็สู้ต่อไปใช้ชีวิตต่อไปค่ะ ทุกคนทำทุกวันให้มีความสุขแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พ่อในทุกๆวันนะทุกคน อาการของกบก็จะสวิงแบบนี้ทุกคนความรู้สึกของกบบางวันก็จะ ก็จะก็จะปกติก็ขึ้นลงขึ้นลงตาม ตามอะไรทุกคนตาม เขาเรียกอะไร
เวลา
เออแบบเวลาเศร้าก็จะเศร้าหน่อย แบบกบจะเป็นคนชอบจริงๆอย่างที่บอกกบถ้าคนติดตามกบมากบก็จะมีโรคซึมเศร้า อยู่ในอยู่อยู่แล้วนะทุกคนทีนี้พอเป็นเรื่องของพ่อเนี่ยเหมือนร่างกายของกบความคิดสมองของกบ เหมือนกับมันสวิงขึ้นสวิงลงนะตามอารมณ์ก็ไม่ถูกสามีก็ตามอารมณ์กบไม่ได้เหมือนกัน บางวันก็เจอเมียมีความสุขก็ happy happy นะคือจริงๆกบก็ happy แหละแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆบางช่วงบางเวลาบางจังหวะก็เราก็จะ กบก็จะ down ลงมาเหมือนกับกบก็บอกไม่ถูกเหมือนกันกบก็ control ร่างกายหัวสมองของกบไม่ได้แต่กบก็พยายามมีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกคน ถ้าเห็นคลิปของกบอันไหนคลิปที่กบแบบมีความสุขก็หมายความว่าใน moment นั้น เคมีในหัวสมองมันก็พุ่งขึ้นไปมีความสุขนะถ้าคลิปไหนที่กบ down กบก็ต้องขออภัยนะทุกคนทุกคนอาจจะเห็นกบสวิงขึ้นสวิงลงนิดนึงนะทุกคนจ๋าตามอารมณ์กบไม่ทันแน่นอนก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะไปไปวัดกันค่ะ
วัดศรีเจริญธรรมนะคะ ที่กบมา
รถคันนี้ออกพอดีเลยเราก็เลยมาจอดตรงนี้ นะคะทุกคน
วัดศรีเจริญธรรมที่อยู่ตามนี้เลยนะทุกคน นี่ ถ้าใครมาก็มาที่อยู่ตามนี้ได้เลยนะคะ
นะครับผมฉะนั้นใครจะ
สาธุสาธุสาธุ
ใครจะถวายนะครับ อาหารพระนะครับผมที่เป็นของแห้งนะครับที่เป็น อะไรนะครับที่ทานที่ฉันเลยนะครับ
อือฮะ
นะครับพระสงฆ์จะมาให้ท่านได้ให้ความเมตตามานะครับเจริญพุทธมนต์นะครับ วัดศรีเจริญธรรมมาจากปริมณฑลวัด วัดศรีเจริญธรรมเรานี่แหละนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันทั้งพระ ที่ท่านเพิ่งเดินทางมาถึงก็มีนะครับ
สาธุเออ
เดินดูนะครับผมทุกร้านนะครับผมเดินทุกร้านเลยนะครับกับเจ้าวาดหรือกับตัวแทนนะครับฝั่งโน้นที่วิไลนาราลำก็
สาธุสาธุสาธุ
รับบริจาคอยู่นะครับผม ใครจะร่วมกัน
โอเค อ่ะที่รักใส่ใส่ของที่รักด้วยหนึ่งท่าน
ร้านละนิดละหน่อยนะครับนะครับ เข้าไปด้านในนะครับตอนนี้พิธีสงฆ์กำลังจะเริ่มแล้วนะครับผม พิธีสงฆ์กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ขอเชิญนะครับเข้าไปด้านในนะครับ นั่งให้เต็มถ่ายรูปออกมาสวยๆนะครับ
เสียงเสียงข้างในนี่เบามากเลยเนี่ยไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
ถือว่าเป็นกิจกรรมของทางวัดนะครับผม ถือว่าเป็นกิจกรรมของทางวัดนะครับ ภาพก็จะออกทั่วโลกนะครับผม ว่าวันนี้ทางวัดศรีเจริญธรรมได้ทำอะไรไว้บ้างนะครับทำอะไรบ้างนะครับผม ถือว่าทุกวันนี้เป็นโลกโซเชียลนะครับ พอ
ช่วยปรับเสียงข้างในด้วยนะครับ
โอเค
เสียงไปข้างนอกหมดข้างในไม่ได้ยินเลย
ไปไหว้พระ ไหว้พระทางนู้นด้วย
ท่านที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ ครับวันนี้ก็เป็นที่ทราบกันว่าทางวัดศรีเจริญธรรมนั้นได้จัดงานทำบุญครบรอบ สิบเจ็ด ปีของการก่อตั้ง วัดศรีเจริญธรรมที่เมืองลาสเวกัสของเรานะครับวันเวลาผ่านมานั้น เป็นเวลา สิบเจ็ด ปีนะครับก็ถือว่า นะครับที่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนามีความพร้อมที่เปิดให้บริการนะครับ แก่ คณะพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาสู่ อาจารย์ที่เดินทางมาจากต่างรัฐมาจากทางเมืองไทยก็มาแวะเยี่ยมมาพักอาศัยนะครับก็ถือว่ามีความพร้อมในระดับหนึ่ง ได้มีเมตตาเดินทางมาจากเมืองไทยนะครับถือว่าเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศทั้งสิ้นได้รับการอบรม
ญาติโยมนะครับกับเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านทางคณะสงฆ์ได้ แจ้งว่าในขณะที่ท่านแสดงพระธรรมเทศนานะครับกัณฑ์เทศน์ก็จะมาตั้งไว้ทางด้านหน้านี้นะครับท่านได้
ม สัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะ
ที่วัดศรีเจริญธรรมก็ได้ ทำการสาธยาย เจริญเทมงคลคาถา ฉลอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ญาติโยมก็กำลังใส่บาตรอยู่อีกสักครู่หนึ่ง เมื่อพร้อมเพรียงกันแล้วมกทายกก็จะได้ กล่าวนำถวาย จตุปัจจัย
ร่วม ในวันครบรอบ สิบเจ็ด ปีของวัดศรีเจริญธรรม การที่เราได้มานั่งร่วมกันในศาลาแห่งนี้อาตมามาจำพรรษาที่วัดศรีเจริญธรรมเนี่ย ปี สองพันสิบห้า นี่ก็ผ่านมา เก้า ปี ได้เห็นความเติบโตของวัดศรีเจริญธรรมมาเป็นลำดับ ตั้งแต่ยังไม่มีอะไร ยัง มีเพียง ตรงมีศาลานี้เพิ่งสร้างใหม่ แล้วก็ตรงบ้านพักพระสงฆ์น่ะยังมีศาลาที่เดิมใช้เป็นที่ประกอบศาสนพิธีร่างกายเบียดเบียนบีฑา ขอให้ญาติโยมทุกคนเนี่ยเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจะนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ
เจริญธรรมนะครับถวายการเทศน์
ริโปเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
ส่งผลให้กับครอบครัวของลูกทุกคนจะมีความสุข
จันโทปนรโส ยถามณิโชติระโส
ความเจริญสุขภาพแข็งแรงปกติ
ยถา ตุสาภาโรโควิ
สิบเจ็ด ปีในวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับโดย ความอนุเคราะห์ของคณะครูบาอาจารย์นะครับโดยความร่วมมือของคณะกรรมการศิษยานุศิษย์พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ เรียบง่ายนะครับรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ญาติโยมท่านใดนะครับมีความจะถวายจตุปัจจัยนะครับส่วนตัวนะครับเพื่อส่งการเดินทางของพระอาจารย์ชนินนั้นก็ขอเรียนเชิญได้นะครับตามอัธยาศัยนะครับพระอาจารย์นั้นถือว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่นะครับเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ที่ได้มาอยู่วัดศรีเจริญธรรมนั้นหลายปีนะครับ นะครับได้ฮะ ได้อนุเคราะห์วัดศรีเจริญธรรมนั้นสั่งสอนญาติโยมนะครับโดยการเทศโดยการแนะนำนะครับและร่วมกันพัฒนาวัดศรีเจริญธรรมนั้นให้เจริญขึ้นมานะครับ จนถึงณปัจจุบันนี้พระอาจารย์นั้นมีภาระหน้าที่ที่จะต้องเดินทางไปโปรดญาติโยมที่ประเทศไทยแล้วก็จะได้ไปจำพรรษาที่ประเทศ
ถือว่าเป็นปัจจัยเป็นบุญญาณิธิพวกเราด้วยนะครับผม เพราะว่า
คนเยอะนะคะวันนี้
ส่วนหนึ่งก็จะเข้าวัดนะครับผมอย่างโรงทานนี้ก็ถือว่าเข้าวัดทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่า ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ทุกท่านด้วยนะครับผม
หอมไก่ย่าง หอมหมูปิ้ง
ถือว่าเป็นโรงทานนะครับช่วยวัดศรีเจริญธรรมเรา
ทำบุญตามอัธยาศัยก็ได้นะครับแต่ว่าร้านขนมนะครับก็จะมีแซนด์วิชโบราณโดยนิดหน่อยเบเกอรี่นะครับขนม อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับทางด้าน
ได้ยัง
คิวเยอะมากแต่รอได้แต่หนูสั่งแล้วเอาต้องลงออเดอร์เอาไว้ลงคิวเอาไว้แล้วถึงจะได้
ขวามือนะครับของวัด ของศาลาศรีอนุสรณ์นะ ในนะครับอันนี้คือ
โอเค
โอเคไป
คณะลูกศิษย์ลูกหา
บ้า
แรงทรัพย์ต้องมาช่วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับในวันนี้ถือว่าร่วมบุญกันนะครับผม ปีละหนึ่งครั้งนะครับผมก็ถือว่านะครับเป็น กองทัพหน้านะครับสำหรับที่
เราขนมกุ้ยช่าย
มานะครับที่จะ
อันนี้บ่
นำจตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับผม
เอาเอาเอาอันไหนที่เราจะเอาอันนี้หรือแบบนี้มันจะเอาเอาแบบนี้แหละ
น้ำใจ
มาช่วยพระคุณเจ้านะครับ
อ๋อกุ้ยช่ายเอาอันนี้ อันนี้อันนี้ไส้ไส้กุ้ยช่ายอันนี้ไส้เผือกเอาไส้กุ้ยช่าย
อย่างพระสงฆ์อย่างผมพูดพูดนี่แหละนะครับ ท่านเป็น
กล่องนี้สิบบาทสิบเหรียญ
ไม่ไม่มีอาชีพไม่มีงานทำนะครับ
แล้วกล่องนี้
ไม่มีปัจจัยที่จะมีรายได้เข้านะครับ
อุ้ยมีอันนั้นด้วยเห็นไหม
มีทางเดียวก็คืออาศัยแรงสายทานศรัทธาจากพวกเราจากพี่น้องนะครับจากพุทธศาสนิกชนนี่แหละ
อุ้ยเอากินอันนั้นด้วยดีกว่า
นะครับผมที่มาสามารถที่จะทำสถานที่แห่งนี้ให้เกิดสัปปายะได้นะครับผม นะครับพวกเราได้มาใช้สถานที่นี้นะครับ
เอารวมกันเลยก็ได้ค่ะ
ถ้าใครนะครับถ้าใคร
อันนี้มีมีใบเตยและชาเขียวแล้วก็เผือก
ย้อนไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับถ้าใครมาใหม่ๆนี่
เจ็ดชิ้น เจ็ดเจ็ดชิ้นห้าเหรียญทุกคน
ตรงนี้จะเป็น มีแต่ต้นหนามนะครับ
มีอันนี้ด้วยนะขนมปังไส้ทะลัก
เป็นพืชประจำถิ่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับผมตรงนี้ที่ถมไปนะครับตรงนั้นก็จะเป็นเทิงนะครับ
ที่ที่รัก
เป็นเทิงหมา
เอามี
หนาวนะคะทุกคนได้ลูกชิ้นระเบิดทุกคน
ร้านสไทยใช่ไหมคะร้านไหนคะร้านร้านไหนนะคะ
คนเยอะนะวันนี้ วันนี้คนเยอะมากพวกเราเข้าไปทำบุญข้างในนะทุกคนจ๋าคนเยอะมาก นี่ไปะวันนี้ไม่ได้อะไรมากได้ ได้อะไรในถุงพี่นาฏได้ขนมกล้วยได้ขนมนะคะ ได้กุ้ยช่ายแล้วก็ขนมไอ้นั้นแล้วก็เส้น เส้นก๋วยจั๊บยวนแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้ง โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะ มาเอาบุญด้วยกันเด้อบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย